ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมดงมโนรัตน์ครับ แสดง รับบทเป็นมัคทายกวัด
น่ะ
ครับพร้อมทั้งเป็น
เหมือนเหมือน
ผู้ช่วยผู้กำกับ
เออ
ภาพยนตร์เรื่องนี้
เออ
ด้วยครับ
แมน
สวัสดีครับ ผมไก่สุดแดนครับ รับบทเป็น
นักเลง
นักเลง ครับผม
เป็นโจร <laughs> สวัสดีครับ ผมธนภัทรสายเสมานะครับพระเอกภาพยนตร์หนังเรื่องลุมพินีระลึกชาตินะครับหนังเมืองคานของเจ้อภิชาติพงศ์นะครับ มาในเรื่องแห่ซิ่งวิ่งลุยรับบทเป็นดาบตำรวจร้อยนะครับเป็นดาบตำรวจที่กลัวเมียนะครับไม่ใช่กลัวแล้วครับเกรงใจเฉยๆ <laughs> ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อข้าวเมานะคะชัยการค่ะ ภาพยนตร์เรื่องแฮซิ่งวิ่งลุยนี่ก็รับบทเป็นเมียของพี่มาร์ตินนะคะ ก็ออกเป็นแนวแบบ เป็นเมียพี่มาร์ตินนี่คือแบบจะแนวแบบสนุก เฮฮาอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบว่าไม่ค่อยเต็มมาบ้าหวยอะไรอย่างเงี้ย ยังไงก็ฝากภาพยนตร์เรื่องแห่ซิ่งวิ่งลุยด้วยนะคะทั่วภาคอีสาน
ขอฝากด้วยครับครับ
คือวันที่เจ็ดพฤศจิกายนเนี่ยค่ะคนที่อยู่จังหวัดอุบลพี่น้องพ่อแม่อุบลราชธานีอย่าลืมด้วยค่ะโรงหนังเนวดาจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ศรีสะเกษก็มีนะครับเด้อศรีสะเกษก็มีครับศรีสะเกษยโสธรร้อยเอ็ดมีทุกที่นะครับของภาคอีสานนะครับห้าสิบเจ็ดโรงนะครับทั่วทั่วภาคอีสานนะครับผมเชิญได้เริ่มวันที่เจ็ด
ขอบคุณค่ะ พฤศจิกา
พฤศจิกายนหกเจ็ดนี้นะครับ
อ่าบอกเล่าเบื้องหลังการทำงานสักเล็กน้อยว่าเป็นยังไงบ้างสนุกสนานไหมหรือว่ายังไงเล่าพอจะจำได้ไหมฮะ
สนุกมากหนังเรื่องนี้สนุกมาก
ครับ ก็หนังเรื่องนี้ขอรับรองว่า สนุกม่วนซื่นแน่นอนนะครับพี่น้องนะครับ
มึงก็บอกสิแล่นแล้วแล่นหนแล่นแล้วแล่นอีก
ซึ่ง แลน
เออ
มวนสนุกแน่นอนนะครับพี่น้องนะครับขอขอเรียนเชิญพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับไปซอยเป็นกำลังใจนะครับผู้สร้างก็คือคุณบุษบงกองราชานะครับกับอาจารย์ดาวบ้านดอนนะครับเป็นกำลังใจให้อาจารย์ดาวบ้านดอนนะครับ
มวน
ครับ
นะครับ
ภูมิกับพี่พลอยพึ่งพงษ์
ผู้กำกับก็คือคนพลอยพึ่งพงษ์นะครับ ก็ขอฝากผลงานไว้นะครับพี่น้องนะครับ
อ่ะแล้วเราจะได้เห็นความสนุกสนานของภาพยนตร์แล้วจะมีอะไรที่อยากจะปล่อยของอีกไหมสถานที่หรือประเพณีวัฒนธรรม
อ้าวมึงว่าผัว
บอกสิครับ
ต้องไปพระธาตุยาคูแล้วเนี่ย
ว่าเป็น เออ
อ่าเล่าที
อันนี้อันนี้ต้องให้คนที่อยู่ที่กาฬสินธุ์พูดดีกว่าเพราะเรายังไม่ค่อยไม่ไม่ยังไม่ค่อยรู้ประเพณีของกาฬสินธุ์ดี
เออ
ค่ะ
ยังไง
ก็ ขอเป็นวันที่สี่นะครับรอบสื่อมวลชนวันที่สี่ที่กาฬสินธุ์นะครับแล้วก็วันที่เจ็ดที่จังหวัดขอนแก่นนะครับรอบสื่อมวลชนอีกทีหนึ่งนะครับอันนั้นมาพร้อมกับนักแสดงชุดชุดใหญ่ครบทีมนะครับ ครับผม
ครับอ่ามีอ่าฝากภาพยนตร์เลย
เอาฝากภาพยนตร์เอา
อ่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่
ครับยังไงก็ขอฝาก พี่น้องนะครับประชาชน
ผู้หูเรื่องได้ถึงถึงบอกเลยถึงบอกผิด
นะ ทั่วภาคอีสาน นะครับ
แม่นบ่ล่ะ
ทุกท่านนะมารับชมภาพยนตร์แห่ซิ่งวิ่งลุยกันนะ เพราะว่า กองเล็กๆ
แนวสนุกตลกเฮฮา
แต่สนุก ตลกครับกองเล็กจริง แต่รับประกันได้ครับสนุกเรื่องนี้มัน ครับผมยังไงขอฝากภาพยนตร์แห่ซิ่งวิ่งลุยด้วยนะครับ
อ่า
อ่า
ขอบคุณครั บ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
โอเคครับ